คุณเควินช่างแต่งหน้าชื่อดังของไต้หวันถ่ายภาพเซลฟี่ตัวเองบนเครื่องบินด้วยสีหน้ามองบนไม่สบอารมณ์เนื่องจากเที่ยวบินของเขาอยู่บนรันเวย์เกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้บินนอกจากนี้หลิงไพ่เหยาอดีตแอร์โฮสเตสก็โพสต์ ไอ จี Story ว่าเธอบินจากกรุงเทพกลับไต้หวันแต่เนื่องจากรันเวย์ปิดปรับปรุงทำให้เครื่องบินลอยวนอยู่กลางอากาศเป็นเวลานานมากกว่าจะได้ลงจอดเหตุเกิดจากตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สาม มีนาคมถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ห้า มีนาคมท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนประกาศปิดทางวิ่งฝั่งทิศใต้เพื่อดำเนินการซ่อมแซมบำรุงพื้นผิวประจำปีทำให้เหลือรันเวย์ฝั่งทิศเหนือเพียงทางเดียวสำหรับบินขึ้นและลงจอดส่งผลให้เที่ยวบินเกิดความวุ่นวายแต่หากดูจากประกาศบนเว็บไซต์ทางการบริษัทท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนเพิ่งประกาศซ่อมบำรุงประจำปีในช่วงบ่ายของวันที่ สาม มีนาคมจึงถูกตั้งข้อสงสัยว่าดำเนินการล่าช้าเกินไปหรือไม่ทางด้านฟ่านเซี่ยวหลุนกรรมการผู้จัดการบริษัทท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนไต้หวันชี้แจงว่าได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดวันปิดรันเวย์สำหรับดำเนินการซ่อมแซมประจำปีในเดือนมกราคมปีนี้
实施日期啊，关闭航班日期是在今年一一月份，相关单位都在讨论呃，我们已经择定了。那这个飞航公告终本是在二月二十一号发布的。
และออกประกาศแก่สายการบินตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เพื่อให้สายการบินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเตรียมการล่วงหน้าทั้งนี้สายการบินต่างๆได้ดำเนินมาตรการรับมือที่เกี่ยวข้อง
发布的一个用意就是希望让航空公司跟有关单位可预先做一些安排。
China Airlines เพิ่มการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงและเปลี่ยนเส้นทางบินบางเที่ยวบินไปลงที่สนามบินเกาสงหรือสนามบินซงซาน อี วี เอ Air ก็เพิ่มการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงเช่นกัน ส่วนสายการบิน Tiger Air ไต้หวันนอกจากเพิ่มการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วยังเพิ่มลูกเรือตามความเหมาะสมด้วยฟ่านเซี่ยวหลุนกล่าวว่า
我是从早上十点来关闭施工，
เมื่อวันที่ สามมีนาคมเป็นวันแรกของการปิดรันเวย์ซ่อมบำรุงแต่หลังดำเนินการพบว่าส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินจากที่คาดการไปมากทางท่าอากาศยานจะดำเนินการทบทวนและปรับปรุงในส่วนนี้ต่อไปและขอให้ผู้โดยสารตรวจสอบข้อมูลสถานะเที่ยวบินล่าสุดก่อนออกเดินทางแต่ผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบแล้วก่อนหน้านี้นอกจากจะส่งผลต่อแผนการเดินทางแล้วยังส่งผลต่อสภาพจิตใจที่คงยากแก่การชดเชย
那实际后续呃对于航班造成的影响，超过预期，所以这个部分我们会来做进一步的一个事前评估的施工状落差落差，都呼吁旅客出发前查询当地动态，也希望为自己检讨。受影响的旅客系统大乱，因为人数有数字恐怕。
เจนรีตันตาราทีมข่าว อาร์ Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน